เมื่อวานได้มาสองหมื่นกับเศษแปดร้อยห้าสิบเราก็เลยแบ่งมาเล่นแปดร้อยห้าสิบนะคะวันนี้เราแบ่งเก็บแล้วเนาะจริงๆเมื่อวานไปได้บวกประมาณอีก สองพัน จากเดิมที่ได้นะแต่แบบ
I is the king of the sea.
เราแบบ กลัวเราก็เลยถอยเพราะยังไงมันก็ยังได้อยู่แล้วอะนึกออกปะเราไม่ต้องแบบ <laughs> ไปให้ถึงที่เดิมก็ได้ฉันก็กลัวแกกลัวมันจะดึงคืนเพราะกว่าจะแบบตามกลับมาได้ก็เหนื่อยอยู่ เข้าให้ที่ไหนล่ะเนี่ย
Did I do anything wrong?
โอเค เอามาเท่าไหร่นะแปดร้อยห้าสิบ เข้าไหมมีหลุดจอเข้าให้สักตัวไหมเออ ก็ถือยังว่ายังเข้าให้อยู่ ทันเด้อทันเออ ทันเถอะ
I is the king of the sea.
ไม่เข้า
I is the king of the sea.
พันหนึ่งละแปดร้อยห้าสิบแล้วเท่าไหร่ร้อยห้าสิบได้แบบน่ารักน่ารัก หลุดจอได้ไหม ไม่ได้ดี อีหมีนี่ว่าไปมันก็ให้เยอะอยู่นะ
You find me.
อีหมีแข็งอะ อีหมีแข็ง เธอมันกลับลงมาแล้วอุตส่าห์เมื่อกี้ได้ตั้งร้อยห้าสิบเนี่ยมันเยอะนะ นั่น ไม่น่าไปดันอีตัวนั้นด้วยเลย ลำบากแล้ว ลำบากแล้วสาว ก็คิดว่ามันจะไปด้วยไง ไม่น่าเลยพลาดสุดๆ แล้วเราจะกลับขึ้นไปได้ไหมนี่
How did you find me?
ไม่มีข้าวเลยจ้ะแม่จ๋า
I is the king of the sea.
นั่นนางกบนางชัวดี นางชัวดีนี่มันไม่เข้าอีกแล้ว นั่นไงล่ะ เห็นไหมบอกแล้วมันคือนางชัวดีชัวหนึ่ง เธอถ้าฉันอยากรอดอะฉันต้องเข้าแบบ อัศวิน อะไรอย่างเงี้ยเหลืออยู่สองร้อยเธอคิดว่าไง เธอคิดว่าฉันจะรอดไปไหม ไปลองความบาปของเรากันดีดีกว่า ว่าเราบาปกันได้แค่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเออ เราไปได้มากสุดหนึ่งพันเนาะ หนึ่งพันนี่ได้หรอร้อยห้าสิบน่ารักกุบกิบ นี่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอชัวร์เล็กๆอีพวกลูกกระจอกทั้งหลาย ฉันจะ ลิ้นเป็นอะไรก่อน คนดูน่าจะรำคาญแล้วแบบขอตัดลิ้นสักทีได้ไหมคะ คือถ้าเรามัวแต่จะไปเล่นอยู่ห้องนั้นเราน่าจะตามกลับขึ้นมายากนะทีละสิบทีละสิบเนี่ย แต่การที่จะเล่นห้องนี้ <laughs> เราก็จะตีได้แต่ลูกกระจอก ตัวเล็กๆทั้งหลายแหละ อยากจะตีนะอาจจะเข้าก็ได้แต่แบบ ไม่ดีกว่า ฉันไม่หลงกลแกหรอกวันเนี้ย พูดไปเรื่อยเดี๋ยวสักพักนะพอเริ่มมีนะเอาจริงเดี๋ยวตี เดี๋ยวในความน้ำมือตามัวอาจจะ หัวร้อนแล้วก็อาจจะแบบปล่อยเบอร์ปล่อยจอยอะไรอย่างเงี้ยเล่นแล้วชอบเป็นบ้า <laughs> แอดรู้บางคนก็เป็นหลายๆคนเป็นเล่นเล่นไปเล่นมาหัวร้อน ปล่อยจอยเลยดีกว่า <laughs> โอเค ก็กลับขึ้นมาได้นะคะแต่ใช้เวลานิดนึงแต่ก็ยังไหวอยู่ อ่าก็ยังดีที่แบบมันไม่อยู่ในจังหวะที่จะต้องดันคอนหรืออะไรนะโชคดีที่มันยังเข้าให้ เนี่ยแต่พูดไปนะจะตีปากตัวเองเดี๋ยวมันจะ ไม่เข้าตาม ตามหน้าที่มันอะเนี่ยเห็นไหมพูดปุ๊บไม่เข้าเลย หกร้อยแล้วเว้ย ก็พยายามหักห้ามจิตใจของตัวเองอยู่ เป็นคนจิตใจบอบบาง <laughs> ชอบ ชอบแบบ ดำดิ่ง เราต้องเล่นแบบใจเย็นๆพยายามใจเย็นอยู่นะคะทุกคน ไม่ขึ้นมาเลย ตัวเล็กๆไม่ขึ้นมาเลย ไม่มีเลย ตีไปห้าทีห้าทีก็สองร้อยห้าสิบ อยู่เฉยๆดีกว่ารอนิ่งๆฮับ เฮ้ยนั่นไงเอาแล้ว ไม่เอานะเข้าเถอะเออโหนึกว่าจะเราไม่รอด นึกว่าจะไม่รอด เมื่อกี้เท่าไหร่ ห้าร้อยหรือหกร้อย หกร้อยปะ โอเคอย่างน้อยมันไม่กล้าดันขึ้นสองจังหวะไงอย่างน้อยดันอันนี้มันก็กลับมาที่เดิม ถ้าเราดันสองจังหวะมันก็ได้อีกห้าสิบเท่านั้นเอง เราจะ เล่นให้มันหายหมดเหรออุตส่าห์ตามกลับมาได้แล้วนะ เจ็ดร้อยแล้วโว้ย อยากจะตีมากเลยกบอีพวกเนี้ยแต่แบบพยายามอยู่พยายามอยู่ ใจเย็นใจเย็น สูดหายใจลึกๆ แปดร้อยห้าสิบแล้ว โอเคแปดร้อยแล้วอีกห้าสิบนะเราจะกลับมาได้เท่าที่เราเอามานะ เราไปได้ถึงหนึ่งพันก็คือเราได้ร้อยห้าสิบแบบน่ารักกรุบกริบสุดๆไปเลย อยากตีอ่ะ คันไม้คันมืออ่ะ ลองไหม นั่นไง เฮ้ยดีนะกบมันเข้าให้ เนี่ยบางทีมันก็มีอาการคันไม้คันมือเนาะ รอมันนานคิดถึงกันเลยตรงมาอ่ะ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  รอนานจนว่าอ่ะกลับมาพันหนึ่งได้แล้วได้อยู่ร้อยห้าสิบ แบบน่ารักอ่ะ เฮ้ย กบเข้าเว้ย รอดไป
I is the king of the sea.
นี่ อ่ะ ไม่เข้า นั่น นั่นไงล่ะ มันแสดงอภินิหารใส่เราอีกแล้ว ก็ต้องแบบนี้แหละ ไม่งั้นจะกลับขึ้นมาไม่ได้ เมื่อกี้ไปได้เท่าไหร่ พันสี่ห้าสิบ แก เห็นไหมอีกบ อีตัวปัญหา อีเวน <laughs> เอ้า โอเค โอเค พันสี่ห้าสิบเนาะ เมื่อกี้เราไปถึงได้ ตอนนี้ได้อยู่เท่าไหร่ เท่าไหร่ หนึ่งพันเราได้ร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อย ฉันก็อยากจะลองฟาดแต่ตัวละทีนะ แต่แบบ อย่าดีกว่า อีกบนี้มันจะเข้าให้เราอีกไหม อีเวน ฉันละกลัวมันจะไม่เข้า นั่นไง อีตัวนี้ก็ไม่เข้า นั่น เออ หัดเข้าให้บ้างนะ เออ กลับมาได้แล้วเว้ย โอ้ย กลับมาได้แล้วโว้ย ห้าร้อยห้าสิบ หกร้อย เจ็ดร้อยนะคะ ตอนนี้เราได้อยู่เจ็ดร้อย ก็โอเค แก ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เฮ้ย นึกว่าจะไม่เข้าอีกตัว มันยังเข้าให้เว้ย นี่ได้แล้ว พันกว่า ดันสองจังหวะได้แล้วเว้ย นี่ สองพันแล้ว เล่นแบบใจเย็นๆ ใจเย็นสุดๆไปเลยวันนี้ อีกที เออ เราค่อยดันสอง น่าจะดีกว่า เธอเราไม่ตีตัวใหญ่เลยนะ ไม่ตีตัวเล็ก นั่นไงล่ะ นั่น มันเอาแล้ว โอเค มันยังเข้าให้ รอดไปนะ ไม่เข้าอ่ะ โอเค มาเก็บตัวนี้แทนก็ได้ มีให้สักตัวไหม มีให้สักตัวไหม เอ้ย นี่ไงได้วะ ได้มาหนึ่งตัว เออ มันขอได้เว้ย <laughs> ก็ ก็เกินความตั้งใจไปแล้วนะคะตอนนี้ เข้าไหมเนี่ย เอ้ย ยังเข้าให้อยู่ สามพันสองละ หลุดจอตีไม่ทัน หมวกนะหมวก ขอร้องละ ขอร้องละ ไอเวนหมวก
I is the king of the sea.
ต้องเล่นอย่างเงี้ยไม่งั้นจะกลับขึ้นมายังไง เมื่อกี้มันไปถึงร้อยเอ้ยสองพัน เอ้ยสามพันดิ โห นี่โชคดีนะ ตัวที่เลือกตีแล้วจะตีเข้าด้วย โอ้โห แม่นางทำพิษสุดๆไปเลย นี่ โอ้โห เรานี่มันเล่นเก่งจริงๆ สุดยอด เมื่อกี้ไปถึงสี่พันเลยนะ นี่ใช้ได้ ใช้ได้เลย แป๊บนึงนะคะ โอเคมาต่อ เนี่ยยังรอดกลับขึ้นมาได้เล่นแบบหน้ามืดตามัวบอกเลย หน้ามืดตามัวสุดๆแต่ยังรอด โอ้เกินทะลุไปเลย เมื่อกี้เกือบตายเหลืออยู่พันหนึ่งแล้วก็แบบร้อยห้าสิบเลย สบายใจแล้วเนี่ย บอกเลย จะมีขึ้นมาอีกไหมขี้เกียจรอแล้วไม่ใช่อะไรหรอก นี่เราก็ได้เท่าไหร่ละ เรามาเท่าไหร่นะแปดร้อยห้าสิบ นี่ก็ได้สามพันกว่าแล้วมั้ง โอเค โอ้โห ฉ่ำ ขอร้องละ เออ ให้มันเข้า โอเค มันก็ยังเข้ามาเมื่อกี้ไปถึงห้าพันเก้านะคะ เนี่ย นี่ก็ได้ห้าพันแล้วเนี่ยห้าพันหนึ่ง พอดีกว่าเนาะที่จะได้ไม่ต้องรอ ปล่อยจอย ปล่อยละ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย
พอละ